วันนี้มาทำต้มยำนะคะ ต้มยำไข่ปลานะ ไข่หมึก ไข่ปลาหมึกนะคะเอาโบจุบค่ะเมื่อกี้ ต้มยำไข่หมึกนะคะ
ตัวไหน
แซ่บแซ่บค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวชิมกันด้วยจ้ะ อืมสุดยอดเลยจ้ะ กุ้งใส่จ้ะ ผัก เรียบร้อยค่ะ แบบง่ายๆแต่ว่าสุดอร่อยเลยจ้าหอมหอมจ้ะ ใครชอบ ใส่พริกเผาก็พริกเผาลงนะคะใส่พริกเผาใส่นมสดหน่อย สุดยอดเลยค่ะ